อัดมันเบิดปีผม
เออทางตรงนี้ก็สวยนะ
ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เขามารับชมรับฟังเฮาในค่ำคืนนี้ เกี่ยวกลางคืนครับบาดนี้ ไวเหมือนโกหกแบบว่าหันแจงจางปาง บ่เกินนาทีมืดตึบก่อนนะ ถ้าภายในเป็นจังได เกี่ยวเขากลางคืนมันจังบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
ขนาดมืดแล้วยังแหลกเลยครับผม
อืมไม่ว่ากัน
ของผมไม่แหลกนะครับ ของผมแรงโอ้บู ของผมแรงบ่เพิ่นว่า
แจ๋วเลย
อืม โอ้มีพี่บอยมีไฟใต้ท้อง สวยสวยสวย
เอ้ยสวยสวยสวย ไฟรถเกี่ยวกำลังได้เปิด
อยากได้เด้ อยากได้เด้ไฟใต้ท้อง
กระจัดกระจัดตัวนอกระจัดตัวนอ
<laughs>
หัวหน้านุกวันนี้เราโยกมาได้หัวหน้านุ
อืม
เดี๋ยวผมเรียกให้มันตรงๆก่อนพี่น้องอาจจะบ่ได้เกี่ยวหนาใหญ่ครับ เพราะว่ามันบ่ตรงแต่ที่แรกนะ งามครับสุดยอดครับหัวหน้าท็อปโอ้แจ๋วครับลูกพี่ ตามใจแฟนคลับครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ก็ว่ากันไป
แล้วหลุดแล้ว ผักในป่า ไปขายก่อน <laughs> โรงสีก็อยู่ในป่าซะด้วยครับ
อุ้ยเดี๋ยว เกี่ยวพิษหนาตัวนะครับ
พี่บอยครับ
ครับผม
ถ้าเราทำถนน อ่าเราต้องเอารถเทลาดยางมาต่อยไหม
ต้องเอาครับ
อ๋อ
ครับผม เดี๋ยวรถบดรถอะไรไปด้วยนะครับให้ครบเลยครับเกรดเดอร์
โอ้แจ๋ว
ผมไม่มีเพื่อนเล่นไงผมจะเล่นทำ
มาเหรอ
ไอ้ทำถนนนะครับ
ทำถนนต้องทำหลายๆคนลูกพี่ถึงจะสนุก
อ่าใช่ใช่ครับ
พี่รถน้ำมีไหมพี่
รถน้ำมีครับ
โอ้โหแจ๋วเลย เป็นของ ไอเกมเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
พี่ส่งหมอดรถน้ำมาเลยนะผมจะเปลี่ยนหัวให้
โอ้ ได้ได้ได้ครับ
แต่พรุ่งนี้เปลี่ยนหัวเลย
อู้น่าดู
มีกี่คันนะเนี่ย อ๋อรถเทรลเลอร์ด้วยเอาซูโม่เนาะ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวผมต้องลองกันนะไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า มันแล้วแต่
อ๋อ
mod ไงครับ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ นายอ๋อ
โอเค
ว่าได้
เป็นจังไดแน่
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
หัวไอ้หัวพี่บอยครับ
โอ้มากเบิ่งบทพี่ท็อปนะมันคือเนาะครับงามผมก็มักครับพี่น้อง ที่ปักไฟหลายๆนี่งามแม่ผม
มันมีหมวดฝนตกไหม
มีครับ
โอ้แก้ว แก้วเลยแหละ
ฝน ฝนตกจะทำถนนได้ไหมครับ
เอ้า ก็ลองดู
บ้าจะว่าเลยพี่ เกมนี้มันก็ไม่ใช่ว่าธรรมชาติอยู่นะเกมเนี้ยเนาะ
เออใช่ใช่
ขนาดฝนตกยังทำอะไรก็ยากนะเกมเนี้ยไถแต่หน้าไรเถอะเด้อเกมนี้
อ่าใช่ ใช่ครับใช่
เกี่ยวเขายังไม่เกี่ยวพาฝนเนาะ มันคือผมตะกี้เกี่ยวพาฝน
อืม
จนสายพานใหม่ แบบว่าตรงเขาลงกระสอบน้ำไหลออกนะพ่อโอ้โหโจกโจกโจกเลยวาดวะ เกี่ยวไปได้เอ้ยเกี่ยวได้แป๊บเดียวตัวสายพานใหม่
เขาน้ำหนักดี
มันหนัก
เป็นบอลูพี่ ไอ้เขาน้ำหนักดี
เว้ยน้ำแท้เนาะ
ลูกพี่ยังไอ้รถเกี่ยวลูกพี่ยังเอามาเด้อสิเอาหม้องไหนเดี๋ยวผมไปก๊อปเฮ็ดให้
นั่นล่ะเฮ็ดข้อลองเบิ่งพี่ลองเบิ่งเด้อ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปลองดู
โยกคอคือโยกหัวรถลองโยกเบิ่งสิได้บ่
ได้ครับ
แล้วก็แต่ง
ไม่รู้ว่ามันจะบักบ่นะ
เบิ่งว่ามันสิบัก
ไม่รู้ว่ามันจะบัก คือ
คือมีเล่นนะครับผม
คือถ้าเราเอาใจอะ
น่าดู
ถ้าเราเอาใจแล้ว ไอ้คอมันยกขึ้นยกลงแม่นบ่ครับ
แม่น
แล้วทีนี้ถ้าเราไปแปะใส่จั่งซี้นะ บ่รู้ว่ามันสิยกขึ้นยกลงตามบ่ แต่ถ้ามันตามก็
ต้องเบิ่งในมอดครับ
ดีไป
ว่ามันถอดได้บ่ถ้ามันถอดสลับกันได้เลย
อืมอ๋อสิยกสุดเลยบ่
แม่น
ยกสุดเดี๋ยวต้องลองก่อนเด้อ
แบบยกหัวมาใส่จั่งซี้นะคล้ายๆยกหัวรถคันนั้นคันนี้มาใส่
ได้ครับเดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งครับ
แม่นเนาะลูกพี่ท็อปเนาะแม่นหัวหน้าท็อปเว้าถูกมันติดตะแกรงตู้นวดแม่นครับ มันก็สิบ่ปั่นบ่หยังเดะเนาะตะแกรงนั้น มันสิแค้นเดะล่ะบัดนี้
<laughs> โอ้พี่บอยมาเร็วแท้
เออลงสีอยู่ไกลครับ
ไม่ได้วิ่งไกลเลยเนาะ
โอ
เอ้ อแต่จรวด
สวยสวยครับ
แต่จรวดครับ เบ้ย แต่ยังคือต่างชาติ ไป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 เลยอะ
ดันตูดผมด้วยนะครับเปิดไฟทิ้งไว้อย่างนี้นะผม แบตหมดบ่อ
อะไรนะครับ
ต้องดันตูดให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวแบตหมดบ่อ
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้รถเขียวละรถแรงอยู่ครับ
<laughs> โอ้ขึ้นรถไม่ได้
เขาติดตู้หัวหน้าบังจุกว่าเขาติดตู้นำอ่านซาขออภัยด้วยลูกพี่ครับ อ่านลาวคามแน่บ่คามแน่
เอ้า มาแล้วเด้บัดนี้
ฮะ
มาไกลแล้วเด้อมาไกลแล้วเด้อ
มา จอดทาซื่อๆดอก
เพื่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ เล่มบ่เบิดเลยนะ
เอ้า คือเป็นจั่งซี้
บ่ เลี้ยวเคลื่อนพิกัดไปหน่อยเดี๋ยวเลี้ยวน้อยๆแล้วบิดเราเอาเลยเนาะดีดไปเลย
เฮ้ยผู้ใดมา คือไฟแจ้งกลาง
ฮะ
อ๋อ ไฟรถ
ผู้ใดมา ตื่นรถ
ไฟรถไฟรถไฟรถ
ตำรวจมาบ่ เกี่ยวเขาดึกดื่นเขาก็สิมาแล้วตำรวจเนาะพี่น้องเนาะ
ตีสองแล้วนี่
เอ้าจะคือเดา หน้าสุดท้าย รถเกี่ยวจักมาแต่ทางใดเนี่ยเป็น10คันเว้ย มาเกี่ยวนำกัน บ่แม่นเกี่ยวหน้าเดียวกันนะครับหน้าติดๆกันนะ
อืม เออ
เออตำรวจลงตัวเจ้าจะจือ ข่อยก็ถือไปนำตัว แต่ว่าข่อยมันปลอดเชื้อก็เลยบ่เป็นหยัง
เสียบ่
บ่ได้ปลอดเชื้อเนาะ
คือคอยแท้หึ คือคอยแท้ขนาด
แล่นเท่าใดรถหัวหน้า6บ่
10ครับ10
คือ10
เอ้า ผมก็บ่รู้นะ
อ๋อเดี๋ยวผมโหละ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ครับผม
โอ้หนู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 ครับหัวหน้าหนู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 
เอาใส่ที่ละครับใส่มัน
โอ้โห ไม่ปิด
หนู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 
โนอีกแล้วตี 2แล้วมันนอนหรอมั้ง
หนูตื่นครับหนูตื่น อีหนูแน่เลยนะครับหัวหน้า ไม่หลับไม่นอน
นี่ครับ เอออีหนูนะ อีหนูเล็บแดงแน่เลยเนี่ยฮะ <laughs> เดี๋ยวเก็บขึ้นรถเกี่ยวเลยพากลับบ้านเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไปฝากเมียด้วยเมียพาอีหนูเล็บแดงมาบ้านได้ไหม หัวหน้าบอยพูดเหนือไหม
ไม่ ไม่เหน่อนะครับหัวหน้าผมเหน่อไหมครับ แต่ผมติดอ่างนะครับหัวหน้า
ไม่เหนือแน่ใจเหมือนกันนะเหมือนจะเหนือเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าแบบ ว่ายังไงนะครับหัวหน้าอย่างเงี้ย
โอ้ก็พูดไปเลยพี่หัวหน้าก็พูดไป ไม่อ่านขนาดนั้นหรอกนะ
ไป แข่งกัน แข่งกัน
รถผมยังแลนหกอยู่เลยพี่
เอาคือเรียนหก
จังหวะ
มันหนักเข่าบ่
คนละยี่ห้อตัวล่ะรถนี่
แม่นบ่
แม่น
ได้แอบมาบ่
ขนาดมันปิดเปิดปิดอุ่มบ่ได้คันนี้มันเปิดปิดอุ่ม
อ๋อ เออผู้ใดมาเหยียบ
บ่แน่ใจครับ
ผู้ใดมาเหยียบหัวรถ ตาย เอาพี่บอยตายเนี่ย
อืม ใส่เฮียเด้อนะ
ลวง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 
ภาพกีฬามันๆเลยนะ
คอขาดเลยเด้
เริ่มเหมือนมันตี 2นี่เริ่มแจ้งนะครับหัวหน้า
แจ้งครับแจ้ง
เขาเอิ้นหยังเดือนหงายบ่แม่นบ่
ไม่เริ่มสว่าง
แม่นบ่หัวหน้า บ่แม่น <laughs> เขาเอิ้นหยังก็ฟ้าสว่างหยังแดด
เดือนแจ้งแล้วเดือนแจ้งแล้วบัง
เออเดือนแจ้ง
ตรงโตเลยล่ะ พอจะเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่างสีขาวๆเท่าไหร่ พลังหม้อหมาบ่ได้ให้อัดเลยเด้ของผมเห็นบ่บ่มีแนวให้อัดเลย
เอ้า ลูกพี่รถห้าง
ฮะ
อ๋อบ่ห้างบ่ห้าง
บ้า เมื่อไปได้ตีหนู เสียงตีหนูเด้อหั่นน่ะตับๆเลย
แม่นบ่
แม่น เก็บเลยลูกพี่เก็บสุดให้แน่ <laughs>
ยอด
เก็บสุดให้แน่
สุดยอดอีหลี
มาฮอดเลี้ยวเลยได้ผมบ่ถอยหน้าถอยหลังเลย แต่ก่อนแถวบ้านผมเขาเกี่ยวพร้อม น้ำเลยครับเกี่ยวมีน้ำน้ำมันก็โล่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ส่วนมากรถเกี่ยวแถวบ้านผมเดะ เกี่ยวนาปัง นาปีบ่ค่อยอันนี้ครับ แต่ก่อนเดะ แต่เดี๋ยวนี้จักนาปีนาปังรถเกี่ยวเบิดเลย
ผู้เลี่ยมครับผู้เลี่ยม อนาตะวันคือผู้เลี่ยมครับ มันต้องเล่นไปสุดก่อน แล้วมันก็อยู่ทุกอย่าง
แป๊บเดียวเนาะรถเกี่ยวสองคัน
รถเกียร์สองคัน
ไวไวอยู่
อะไรนะครับ
ไวไวอยู่นะครับคุณนะนี่ก็ตก ถ้าชีวิตจริงนี่ก็6-7ไร่ได้นะครับคุณนะ
เออได้แล้ว
คือช้าแท้
โอ้แลนรถแลนสามไหมอ๋อรถคือแลนสาม
เออ
เขาหนากอผมไป โอ้ได้แล้วได้
สงสัย สงสัยนักเขา
แลนหกตลอดเลย แต่ว่าเมื่อวานผมอย่างนี้นะเดี๋ยวคอนโทรลสี่สักข้างดิโอเค
แล่นหกแล้ว เอาเก็บเด้อ เดี๋ยวผมไปก่อน เก็บเด้อครับลูกพี่
ได้
หัวหน้านอนตอนไหนครับนะ
จักหน่อยนี่แหละครับ
โอ้ไหวครับไหว
ผมว่าผมจะเกี่ยว เที่ยวนี้นานี้เสร็จผมว่าจะไปแล้ว
อ๋อครับผม
ครับ ให้ผมก็ว่าจะไปครับเสร็จนี่แหละครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปขับแมคโครต่อครับ
อ๋อทำคลิปป่ะเนี่ย
อะอะไรนะครับหัวหน้า
ไปทำคลิปป่ะครับ
ไม่ได้ทำแล้วครับหัวหน้า
อ๋อชอบใช่ไหม
โอ้โหใช่ใช่
อุ้ยเกือบหลุด
ขับแมคโครมากเลยครับ ตะวันต้องซื้อจอยนะครับ90 บาท
อืม ผมไม่ชอบขับแมคโคร
เออ ผมเป็นอะไรไม่รู้ตั้งแต่มีจอยผมก็ชอบเนี่ยทำแมคโคร
มันหรือเปล่าแล้วพี่ผมถามไอ้มีมาเสนอแมคโคร ลูกพี่หยอง
ฮะ คันไหน
ลูกพี่หยองเห็นที่เขากำลังทำบ่โกเบอะ
สีเขียวนะบ่
แมนที่มือมันขยับได้อะเขาเรียกว่าอะไร control ที่ control ขยับได้
อ๋ออ๋อแจ๋วครับ
สนใจบ่ control
แล้วเสียงจริงด้วยนะเวลาเสียง
ใช่ใช่เสียงจริงเลย
กดตัวอาแล้วเสียงโลดเลยนะเสียง
เสียงเหมือนจริงเลยคนไหนหยอง
แม่นบ่
แมนครับลองไปดูก็ได้ครับ ตอนนี้เขากำลังเห็นอยู่
วรวิทย์นะครับใช่ไหม
ครับใช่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 ครับ คนที่ขายเทรลเลอร์ให้ผมแหละ
อ๋อครับผม น่ะไม่โครก็โอ้โหกดอาเสียงอ๋อ เสียง
ใช่ อยากให้หัวหน้าหยองไปฟัง
เครื่องคอมมันเร็วบ่ครับจังว่าเด้อพี่ท็อป น่าจะแม่นคือหัวหน้าเพราะผมบ่ค่อยรู้เรื่องรถปานใด
เสียงเหมือนจริงครับรถไมคโคร
เดี๋ยวผมต้องไปฟังครับลำโพงผมขาดฟังใครก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋อครับ
เสียงเวลาตักไหมลูกพี่เขาเรียกว่าอะไรเร่งเสียงผ่อนเสียงได้ใช่ไหมพี่ ผมไปดูแล้ว
เหมือนโคมาซูนั่นบ่
โอ้
แม่นแม่นครับ คล้ายๆกัน เวลาจกอะเวลา
เวลาจกมันเล็งขึ้นเองบ่แบบจังซี่นะ
ยก
มีบ่แบบ
มัน แบบเวลาเขาตักหนักๆมันสิโดดเสียงลงอะนะ
หอม
เวลาเรายกขึ้นแล้ว
ข้างแห้ง
แม่น แม่นแม่นครับลองไปฟังเสียงเบิ่งก่อน
พรุ่งนี้เล่นอะไรดีครับ ขึ้นเขาทำพดนะครับมา
ได้ครับ
เดี๋ยวผมได้กลับเข้าไปทำอีก
นะ
ให้ยาวอีกหน่อย
ไปแก้ ผมจองหมักหลงเด้อ
จัดเลยครับ
เอาเขาลูกใหม่ไหมครับทำใหม่
โอ้จะทำอีกแล้วตายตายตาย
อืม
ไหวแล้วพี่ทำเขาลูกไหม
เอาใส่รถคันไหนครับนี่เอาใส่รถคันไหน
ใส่บีบีเกมเมอร์เลยครับคนนั้น
จัดไป
อืม
บีบีเกอร์เม่เอ้ยบีบีเกอร์เมอร์
เกมเมอร์
ใต้ท้องเขียว
เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอารถแต่ คนไอ้คนคันนี้ขึ้นไปคุณมาครับ เลยลูกพี่จะไปแล้ว
สิไปแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
จบหน้านี้ เทวดามีตาเลยดึงขึ้นโดด
เอ้า
<laughs> ดูนเขาอูไปเลยพ่อหนาบอย
เรียบร้อยครับ
อ๋อถ้า
จัดการโยนเขาอูเลย
อ๋อถ้ายังไม่เล่นต่อผมก็ได้ไปอาบน้ำครับคุณอางั้นก็พรุ่งนี้นะครับคุณอา
ครับนะครับผม
ได้ครับได้
รถเกี่ยวกับจอดนี่บ่ลูกพี่
ก็ไว้นี่แหละเด้อพ่อหนาบอยก็ขายไปก็ได้ครับเนาะ
ครับผม
โอเคโอเค